สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ LALIGA เจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วง LALIGA UPDATE นะครับ อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ ประเด็นที่จะคุยกันในวันนี้ครับ เป็นประเด็นที่แตกยอดมาจากข่าวการจะย้ายทีมของอินคายกุนโดกันนะครับ ถึงแม้ว่าจุดเริ่มต้นนะครับที่มีการนำเสนอว่านี่คือต้นเหตุปฐมบทของการย้ายออกจากทีมบาร์เซโลนาของกุนโดกันก็คือแนวคิดของฮันซี่ฟลิกในการทำทีมในฤดูกาลนี้ ซึ่งเขามองว่ากุนโดกันนั้นไม่ ไม่ตอบโจทย์นะครับ เพียงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อมีข่าวว่ากุนโดกันกำลังจะไขก๊อกลาออกจากบาร์เซโลนาไปเนี่ย แฟนๆบาร์เซโลนาหรือกองเชียร์ที่ติดตามเชียร์เนี่ยนะครับ ก็อดไม่ได้ที่จะตำหนิการทำงานของบอร์ดบริหาร เพราะว่าหนึ่งในประเด็นที่ทำให้บอร์ดบริหารไม่ได้คัดค้านนะครับการลาออกของกุนโดกันก็คือเรื่องของการลงทะเบียนนักเตะใหม่ โดยเฉพาะดานิโอโมที่ซื้อเข้ามาจากอาเบไลป์ซิกที่ตอนนี้ยังลงทะเบียนไม่ได้ และหากกุนโดกันย้ายออกจากทีมไปครับจะพาค่าเหนื่อย สิบห้า ล้านยูโรต่อปีออกไปด้วย นั่นทำให้การลงทะเบียนของนักเตะใหม่อย่างดานิโอโมนั้นสามารถทำได้โดยง่าย ตรงนี้แหละครับที่แฟนๆเคืองว่าบอร์ดทำอะไรอยู่ ซื้อโอโมมา แต่ ไม่มีเพดานค่าเหนื่อยเหลือมากพอให้ลงทะเบียนแล้วซื้อมาทำไม นี่เป็นการบริหารการจัดการที่แย่มาก นี่นะครับ ตรงนี้แหละทำให้แฟนๆบาร์เซโลนาบ่นต่อว่านะครับ บอร์ดบริหารที่นำโดยโจนลาปอร์ต้าว่าไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานที่เพียงพอทำให้ทีมนั้นต้องเจอกับสถานการณ์ที่ปั่นป่วนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็มีส่วนจริงอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แฟนๆบ่นถึงขนาดที่ว่าเมื่อไหร่จะจะไปจากตำแหน่งสักที เมื่อไหร่จะพ้นไปสักทีนะครับ หรือเมื่อไหร่จะลาออก หรือถ้าไม่ลาออกจะขับไล่เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีคำอธิบายครับ ในเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ โจลาปอร์ต้าเนี่ยขึ้นดำรงตำแหน่งประธานสโมสร ชนะการเลือกตั้งวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่เริ่มงานจริงๆเนี่ยเขานับวาระจริงๆเนี่ยก็คือ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ และก็ระยะเวลาในการดำรงตำแหน่ง หนึ่ง วาระเนี่ยนะครับสำหรับประธานสโมสรบาร์เซโลนาอยู่ที่ ห้า ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางด้านของโจลาปอร์ต้าจะอยู่ในตำแหน่งไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบหก และตามกฎนะครับปัจจุบันของสโมสรบาร์เซโลนาเนี่ย ประธานสโมสรสามารถที่จะ อยู่ในตำแหน่งนะครับได้ สอง วาระด้วยกัน ถ้าหากว่าชนะการเลือกตั้ง นั่นหมายความว่าถ้าหมด สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบ ไปแล้วเนี่ยโจลาปอร์ต้ามีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งใหม่ และถ้าชนะได้ก็จะบวกเพิ่มไปอีก ห้า ปีด้วยกัน แฟนๆบอกโอ้โหแบบนี้บาร์เซโลนาจะเดินไปในทิศทางไหน จะทำยังไง มีแนวทางไหนที่สามารถจะเอาลาปอร์ต้าออกจากตำแหน่งได้บ้าง มีครับ และอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีมาแล้ว เมื่อไม่นานมานี้ครับ นั่นก็คือกระบวนการที่เรียกว่า Voto de Censura หรือว่า Vote of No Confidence แปลเป็นไทยก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจนั่นแหละครับ สมาชิกสโมสรเท่านั้นที่เดินเรื่องนี้ได้นะครับ สมาชิกสโมสรที่จะเดินเรื่องนี้ได้เนี่ยนะครับ จะต้องมีคุณสมบัติก็คือเป็นสมาชิกหรือโซซิโอของสโมสรบาร์เซโลนามาแล้วอย่างน้อย หนึ่ง ปีด้วยกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้ารวบรวมทั้งหมดนะครับโซซิโอของบาร์เซโลนาเนี่ยมีอยู่ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับ คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับ อยู่ที่ราวๆ แปดหมื่นเจ็ดพัน คน กระนั้นก็ตามนะครับ เขาจะคิดเป็นตัวกลมๆก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เวลาจะหาจำนวนหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นเงื่อนไขในการเดินเรื่องของการ Vote of No Confidence นะครับ เริ่มต้นจากการต้องไปล่าลายเซ็นครับ ลายเซ็นต้องเป็นลายเซ็นแบบ physical ครับ ลายเซ็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ ก็คือเอากระดาษไปยื่น แล้วก็ให้โซซิโอที่เป็นสมาชิกของสโมสรอย่างน้อย หนึ่ง ปีมาแล้วเนี่ยเซ็นนะครับ ลงมติไม่ไว้วางใจนะครับ เรื่องนี้นะครับจะมีเวลาให้ สอง สัปดาห์ด้วยกัน ต้องหาลายเซ็นหรือว่าล่าลายเซ็นให้ได้เนี่ยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน เป็นลายเซ็นแบบ physical แบบนี้นะครับ ก็เท่ากับจำนวนที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย คน ประมาณนี้ครับ ภายใน สอง สัปดาห์ต้องหาให้ได้อย่างน้อย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ลายเซ็น พอได้แล้วทำยังไงต่อครับ ได้แล้วก็ไปยื่นครับ ต่อสภาโซซิโอของสโมสรบาร์เซโลนานะครับ พอไปยื่นแล้วเนี่ย ก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นะครับ จะต้องมีการตรวจสอบลายเซ็นทั้งหมดซะก่อนครับว่าไม่ได้เมคขึ้นมาเจ้าของลายเซ็นมีตัวตนจริง หรือมีตัวตนจริงแต่อายุโซซิโอไม่ถึง หนึ่ง ปี อันนี้ก็ไม่ได้ จะต้องตรวจสอบให้ครบครับ เมื่อตรวจสอบครบแล้ว ทีนี้แหละก็จะเริ่มกระบวนการในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้นะครับ ก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับ หนึ่งก็คือบอร์ดบริหารของสหพันธ์ฟุตบอลแคว้นกาตาลุญญาจะต้องมีเข้ามา หนึ่ง คน ถือว่าเป็นคนกลางนะครับ และต่อมาก็คือบอร์ดบริหารของสโมสรบาร์เซโลนาสองคนเข้ามา และอีก สอง คนคือใครครับ อีก สอง คนที่จะเข้ามาก็คือ สอง คนแรกที่ลงลายเซ็นไม่ไว้วางใจนั่นแหละนะครับ เข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการเข้ามาสังเกตการพิสูจน์ความยุติธรรมความโปร่งใสในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่ได้คณะกรรมการอะไรเสร็จสรรพแล้ว กำหนดเอาไว้ว่า การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับจะต้องจัดขึ้นภายใน สี่สิบ วันครับ ถ้าจัดได้ปุ๊บ จะต้องมีสมาชิกหรือโซซิโอสโมสรเนี่ยนะครับที่มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนเสียง มา participate มาร่วมโหวตเนี่ยนะครับอย่างต่ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแสนหนึ่งต้องเข้ามาครับ ถ้าน้อยกว่านี้ถือว่าล้มนะครับ ทีนี้ถ้าเกินโอเค ทุกอย่างก็มาวัดกันครับ ถ้าสุดท้ายแล้วนะครับ มีคนมาใช้สิทธิ์โหวตเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแสนหนึ่งแล้วนับคะแนนออกมาว่าไม่ไว้วางใจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ จะเป็นการสิ้นสุดการทำหน้าที่ของประธานสโมสรบาร์เซโลนาครับ